ตอนนี้เราส่งออกไปประมาณ 100 ประเทศทั่วโลกนะคะ
โอ้
สินค้าหลักที่เราส่งไปเนี่ยก็ตัวของโมกุโมกุนะคะซึ่งเป็นสินค้าตัวแรกของเรานะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ successful ในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะคะ
อืมค่ะ
นั้นเนี่ยต้องเป็นความภาคภูมิใจนะว่ามันเป็นหนึ่งในแบรนด์ไทยที่สามารถที่จะไปเจาะตลาดในตลาดต่างประเทศได้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ อื มค่ะ โมโกะนี่คือเหมือนกับของบ้านเราเลยไหมคะเวลาส่งไป
เหมือนกันค่ะก็คือ
ตัวเดียวกันเลย
เครื่องดื่มน้ำผลไม้ใส่วุ้นมะพร้าวนะคะค่ะ
อืมค่ะทำไมเขาถึงชอบตัวนี้คะ
จริงๆต้องบอกว่าเรา ให้ความแตกต่างนะคะให้กับผู้บริโภคอย่างที่เรียนว่ามันเป็นสินค้าที่เมืองนอกเนี่ยเขาไม่เคยมี
อืม คือกินไปดื่มไปเคี้ยวไปแล้วได้ความกรุบๆอืม
ใช่ ใช่ คือเด็กเด็กสมัยใหม่เนี่ยคือเขามีความอยากลองอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อาใช่เขาบอก Gen Z เนี่ยชอบอะไรใหม่ๆนะอืม
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมีสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะชอบที่จะลองโดยเฉพาะสินค้าเรามีความแตกต่างพอลองไปแล้วเราก็มันก็มีการ
ค่ะ ค่ะ อืม
ติดใจเนาะก็ลองอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นไวรัลอยู่ในตลาดในต่างประเทศอยู่ในหลายๆประเทศด้วยเช่นกัน
อืม